สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกคนครับผมกลับมาพบกันอีกครับผมกับช่อง Khontamkrua ครับผมกับผม เชฟนมครับผมแล้วก็เชฟดาวครับผมทางช่อง Khontamkrua ครับ เดี๋ยวมื้อนี้ครับผม ช่อง Khontamkrua เฮา เดี๋ยวจะให้เชฟดาวมาเฮ็ดสัก แนะนำสักหนึ่งเมนูครับมื้อนี้ครับผม ครับเดี๋ยวมื้อนี้เฮาจะให้เชฟดาวห่อ สักหนึ่งเมนูครับมานำเสนอพ่อแม่พี่น้องครับรังสรรค์หนึ่งเมนูครับ Special Salmon ครับ เดี๋ยว ให้เชฟดาวเฮา ห่อให้พ่อแม่พี่น้องครับเบิ่งครับว่าเป็นจังไดครับวิธีการทำ Special Salmon นั่นสิคือของคนอื่นบ่หรือว่าสิไปซ้ำของคนอื่น ก็รอติดตามชมครับผม ต่อไปเชฟดาวสิมาห่อหยังครับ
ห่อ Special แซลมอนค่ะ
Special Salmon Roll ครับ นี่ครับรอดูครับว่ามันจะออกมาเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงครับ Special Salmon Roll ครับ นี่ครับใส่ข้าวเหมือนเดิมครับแม่นบ่เชฟ
แม่นค่ะ
นี่ครับ เลย นะครับ
ใส่แล้วก็ใส่ชีสค่ะ
ใส่ชีสครับผม
ใส่อะโวคาโด
ตามด้วยอะโวคาโดครับ
ปูอัด
ไข่หวานครับ
แล้วก็
ทามาโงะยากิกับไข่หวาน แล้วก็โรแล้วครับ นี่ครับพ่อแม่ เมนูนี้ขายดีนะครับพ่อแม่พี่น้อง เป็นเมนูที่ไม่ยากครับไม่ยุ่งยากและขายดีครับ
เรียบร้อยค่ะ
เดี๋ยวรอติดตามชมครับว่าเราจะทำยังไงต่อครับ โอเคครับ หลังจากที่เฮาห่อแล้วครับเฮาก็จะมาทำการ โปะด้วยแซลมอนครับนี่ครับ Special Salmon ครับ ตัดน้ำบ่ครับเชฟ
บ่หนาค่ะ
นี่ครับ
ขนาดบ่หนา บ่หนา บ่หนาปานใดเลย
ตัดเท่าๆกับนิกิรินะครับแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
นี่ครับ นี่ครับ โปะให้แน่นครับผม เดี๋ยวเราก็จะมาทำการตัดกันครับพี่น้อง ตัดแปดให้เขาเชฟ
แม่นค่ะ
ตัดแปดครับเชฟเราตัดให้ดูครับ นี่ครับ นี่ครับเราก็จะมาจัดใส่จานครับผมดูวิธีการ ขั้นตอน ต่อไปครับ นี่ครับ นี่ได้แล้วครับ Special Salmon ครับ โอ้สวยงามครับผม ต่อไปเชฟเราก็จะราดด้วยซอสครับผม เราใช้อยู่ด้วยกัน 1 2แล้วก็3ครับ3ซอสครับ สไปซี่ไหมครับเชฟ
แม่น
ตามด้วย
มายองเนสทรัฟเฟิลค่ะ
ทัฟเฟิลมายองเนสครับ
ก็เผาก่อนค่ะ
จากนั้นก็จะเผาให้ เบิร์ครับ เพื่อความหอมครับผม เราต้องใส่มายองเนสก่อนแม่นบ่เชฟ
แม่นค่ะ
เพราะเวลาเผาแล้วกลิ่นน้ำมันทรัฟเฟิลมันสิออกมาครับมันจะหอมครับ นี่เป็นเทคนิคครับผม นี่ครับ
เสร็จแล้วราดน้ำเทลีค่ะ
ราดน้ำเทลีครับผม นี่ครับ แล้วเราก็จะโรยข้างบนด้วย ไข่กุ้งไปมาเชฟ
แม่นค่ะ
ครับโทบิโกะครับผม ดูสีสันครับพี่น้อง นี่ครับมันจะออกมาฉ่ำๆแบบนี้เลยครับนี่ครับ Special Salmon Roll ครับ
ใช้งานนิดนึงค่ะ
ใส่งานนิดนึงครับ เพื่อความอร่อย นี่ครับ นี่ครับโชว์หน่อยครับเชฟ นี่ครับเชฟ โอ้นี่ครับ Special Salmon Roll ครับจากเชฟดาวครับฝากติดตามนะครับผม ช่อง Khontamkrua Channel ครับ
บ่แม่น
ครับ นี่ครับหลังจากได้แล้วครับ Special Salmon ครับผมเดี๋ยวเราจะมาชิมให้ดูครับพ่อแม่พี่น้องครับ สุดยอดครับ อร่อยครับ ลองไปทำกันนะครับ ขอบคุณทุกคนครับที่ติดตามรับชมครับช่อง Khontamkrua ของเราครับผม แล้วก็ ขอบคุณทุกคนครับที่ติดตามชม เชฟดาว ก็จบไปแล้วครับสำหรับการแนะนำเมนูครับผม ขอฝากนะครับผมจาก FC ท่านใดที่อยู่ทางกรุงเทพครับสนจิตสนใจ อยากริมลองอาหารญี่ปุ่นครับจากเชฟที่มีประสบการณ์มากกว่า 30 ปีนะครับเรียนเชิญครับผมร้านฮิคารุครับ ฮิคารุ Japanese Fusion ครับผมลาดกระบังครับผม แล้วก็อีกร้านหนึงครับผมที่ พี่น้อง FC ท่านใดที่อยู่ทางหนองคายนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับผมที่ร้านเซโกะครับผมหนองคายครับผม ไปแวะเวียนไปชิมแล้วก็ไปลองเมืองไหนนะครับผมขอบคุณครับ